สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ช่อง edinnosstarot นะดูดวงไปกับกวางคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการพยากรณ์นะคะดวงความรักความสัมพันธ์ในหัวข้อระดับเลเวลพลังงานความรักในตัวคุณ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะซึ่งหัวข้อนี้นะคะ เป็นหัวข้อ ก่อน pick a card นะเป็นแนวโน้มกวางเคยทำให้ไว้แล้วนะคะเป็นธาตุอะนะสำหรับชาวพิจิกก็จะเป็นชาวราศีธาตุน้ำนะแต่กวางก็จะมาแยกเป็นราศีให้นะก่อนที่เราจะเข้าสู่การเลือกกองไพ่กันเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ว่ามีอะไรเกิดขึ้นอุปนิสัยของคุณนะคะเป็นยังไงในช่วงนี้นะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ติดตามไม่ว่าจะเป็นผู้ติดตามเก่าผู้ติดตามใหม่ทุกๆคนเลย เออสำหรับพิจิกนะคะกวางได้จับไพ่พื้นฐานขึ้นมาสิบใบ เออแล้วก็จับไพ่ให้กับ คนที่จะเข้ามามีบทบาทนะคะในชีวิตคุณขึ้นมาอีกห้าใบอาจจะเป็นคนในอนาคตของคุณนะคะ หรือจะเป็นเนื้อคู่ของคุณไหมนะคะหรือว่าช่วงนี้เขาอาจจะเข้ามาแล้วก็ได้ เดี๋ยวเรามาดูเออเมนของพิจิกกันว่าช่วงนี้คุณเป็นยังไง เอ่อตัวพิจิกได้ไพ่เก้าไม้เท้าได้ไพ่สามเหรียญได้ไพ่หนึ่งไม้เท้า คุณน่าจะเจอใครสักคนจากที่ทำงานก็ได้ค่ะนะหรืออาจจะมีการเดินทางนะคะ บางคนอาจจะได้เจอคนถูกใจนะคะในเป็นต่างเชื้อชาติต่างศาสนาก็ได้นะ เพราะมันมีไพ่ The Chariot เข้ามาด้วยเห็นไหม อืมจากการทำงานชัดเจนนะเก้าไม้เท้านะคะหนึ่งไม้เท้านะแล้วก็มีไพ่สามเหรียญเนี่ยมีการสนทนากันมีการดีลงานกันนะหรือว่าคุณนั้นอาจจะต้องเกี่ยวข้องกับคนใดคนหนึ่งนะคะ แต่ว่ามันเป็นความรู้สึกเบาๆก็ได้สำหรับพิจิก แต่มันเหมือนว่าคุณก็ยังไม่ค่อย กล้านะที่จะเปิดใจเต็มร้อยอ่ะอาจจะมีการพูดคุยกันนะเรื่อยๆ แล้วมันมีความรู้สึกอะไรบางอย่างขึ้นมา คุณอาจจะรู้สึกได้ว่าเขาคิดกับคุณมากกว่าเพื่อนร่วมงานนะหรือมากกว่าคนดีลงาน คือมากกว่าเพื่อนน่ะนะคุณอาจจะคุยกันแล้วรู้สึกว่าเคมีมันถูกกันดี แต่คุณมีเสน่ห์นะพิจิก มันเหมือนว่าไม่ว่าคุณจะไปคุยกับใครนะคะ ไปเจรจากับใครนะคุณก็จะได้คนอุปถัมภ์นะหรือคอยผลักดันในเรื่องของความสำเร็จ แต่ให้ระวังเรื่องความรู้สึกของตัวเองไว้ให้มากๆพิจิกนะบางทีตัวคุณนั้นมีความเก่งอยู่ในตัวนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่ เออทำงานเก่งด้วยนะทำอะไรก็ดูดีนะมันทำให้เพศตรงข้ามอ่ะหรือหลายๆคนอ่ะอยากจะอยู่ใกล้ๆคุณนะคะ อยากเข้ามาใกล้ๆคุณ ซึ่งมีคุณคุณอ่ะมีพลังงานนะดึงดูดให้คนเข้ามาหลายทางมากๆหนึ่งในนั้นอ่ะสิ่งที่เราจะต้องระวังระวังคนที่มีตัวจริงอยู่แล้วนะคะ หรือคนที่มีครอบครัวแล้วอะไรประมาณนี้นะเข้ามาหาเราด้วยเนี่ยฉะนั้นเราก็ต้องดูดีๆอะค่ะนะว่าคนที่เข้ามานั้นอ่ะเออเราก็ต้องหาข้อมูลนะคะ หรือหาอะไรในตัวเขาก่อนก่อนที่เราจะให้ใจเขาไปนะสำหรับพิจิก มีไพ่สองไม้เท้าเข้ามา มีไพ่ The Strength เข้ามาพิจิก กวางมองว่าคุณมองหาในเรื่องของอนาคตมากกว่าเนาะช่วงนี้คุณมีเป้าหมายในชีวิตมากกว่านะคะ บางคนอ่ะกำลังจะได้ดีในเรื่องงานนะหรือว่าได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งบางคนอ่ะอาจจะมีการโยกย้ายนะคะ ที่ทำงานแล้วมันดีกว่าเดิมอ่ะนะบางคนอาจจะปรับภูมิทัศน์อ่ะนะในที่ทำงานของตัวเอง หรือสิ่งแวดล้อมที่คุณเอ่อจะเข้าไปยืนอยู่อ่ะพิจิกนะคะ คุณเป็นคนที่หลากหลายสังคมนะ มันเหมือนว่าตัวคุณเองอะไม่ได้หยุดอยู่ที่สังคมเดียวนะอะไรก็ตามที่มันมีสิ่งดีๆนะสิ่งใหม่ๆเข้ามาเสมอๆคุณมักจะยืนอยู่ได้ในทุกพื้นที่นะคะของสังคมนะที่คุณเข้าไปเกี่ยวข้องหรือทำงาน คุณจะได้มีการเดินทางก็ได้นะพิจิกคุณจะได้โชคนะคะจากการเดินทางก็ได้นะเนี่ยเพราะว่ามีไพ่ The Wheel of Fortune นะคะมีไพ่ The Fool เข้ามาจริงๆแล้วลึกๆพิจิกตัวคุณเองอะคุณยังเป็นคนที่รักอิสระ ชอบการเรียนรู้มากกว่า เอ่ออาจจะเป็นเพราะว่าตอนนี้คุณอาจจะยังไม่พร้อมนะคะหยุดอยู่ที่ใครในเรื่องของความรักก็ได้นะสำหรับบางคนนะเพราะมันเหมือนว่าตอนนี้สำหรับคนโสดอะคุณรู้สึกชิลแล้วก็สบายดีนะกับตัวเองบางคนอาจจะได้ไปเที่ยวบ่อยๆด้วยนะสำหรับพิจิกอาจจะได้เจอคนแปลกหน้านะหลายๆคนจากการเดินทางแต่ทุกคนที่เข้ามามันล้วนแล้วแต่มันเป็นแค่ความรู้สึกเบาๆแค่นั้นจะว่ามันเป็นความรักมันก็ไม่ใช่มันแค่เกือบจะเข้าไปรู้สึกอะค่ะสำหรับคุณเนี่ยแต่ส่วนใหญ่แล้วพิจิก ก่อนที่คุณจะเข้าไปรู้สึกกับใครเต็มที่เลยนะพิจิกอาจจะเอ่อคล้ายๆกับว่าคุณมักจะรู้เรื่องราวของเขาก่อนนะหรือว่าคนคนนั้นน่ะนะได้รับการเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงของเขาก่อนน่ะ แบบนี้ค่ะแบบเกือบจะเข้าไปรู้สึกอะไรนะแต่ก็ไม่ได้รู้สึกอะไรมันเหมือนว่าคุณหยุดความรู้สึกของตัวเองไว้ทันน่ะนะที่มันจะเกินเลยไปมากกว่านั้นน่ะ พิจิกมีเสน่ห์กับเพศตรงข้ามนะคะ อาจจะเป็นคนที่อายุมากกว่าด้วยนะ หรือมีเสน่ห์เพศต่อเพศตรงข้ามกับชาวต่างชาติต่างภาษาก็ได้นะเพราะไพ่ต่างชาตินะคะเออเส้นทางระยะไกลนะคะในเรื่องของความรักมันขึ้นมาชัดเจนหรือบางคนอาจจะมีเสน่ห์ต่อพ่อไม้แม่ไม้ก็ได้นะอาจจะมีแบบพ่อไม้พ่อพ่อไม้แม่ไม้เนี่ยนะเข้ามาชอบคุณหรือเข้ามาดิวคุณก็ได้เนี่ยซึ่งตรงเนี้ยซึ่งคุณเองก็ต้องระวังไง อืมคุณอาจจะมีอายุอ่อนกว่าเขามากอะนะแล้วก็มีคนคนนึงเข้ามาปรับปรับมีเกณฑ์เป็นไปได้อย่างนั้นนะคะแต่ถ้าเป็นเรื่องของพ่อไม้พ่อเอ่อพ่อไม้แม่ไม้เนี่ยเข้ามาในชีวิตคุณคุณก็ต้องเช็คดูดีๆก่อนนะคะว่า เขานั้นอะจบกับความสัมพันธ์เก่าๆนั้นจริงแล้วหรือยังบางคนเข้ามาทำทุกอย่างเพื่อคุณได้เลยนะ หรือว่าให้อะไรหลายๆอย่างเพื่อคุณได้เขาทำได้แม้กระทั่งโกหกคุณก็ได้ค่ะเพื่อที่จะให้คุณมีอยู่ในความสัมพันธ์ของเขาอันนี้ก็ต้องระวังเสน่ห์ของคุณมันก็มีข้อดีอยู่ในตัวนะคะอืมแต่ว่ามันก็เป็นการดึงดูดนะทำให้คนหลายคนเข้ามาที่มีนิสัยแตกต่างกันไปบางคนเข้ามาจริงจังกับคุณนะพิจิกแต่บางคนเข้ามาค่ะอาจจะหวังอะไรบางอย่างในตัวคุณอันนี้ก็ต้องระวังมีไพ่เดอะซันเข้ามานะคะ ถ้าพูดในเรื่องของเพื่อนฝูง นะหรือคนที่เข้ามาอาจจะเป็นคนคุยอะไรประมาณนี้เดอะซันเข้ามาเขาค่อนข้างที่ชอบคุณมากนะคะหรืออาจจะชอบตั้งแต่แวบแรกที่ได้เห็นก็ได้โอเคนะแต่อาจจะเข้ามาชอบแบบกระทันหันชอบเสน่ห์ชอบ character ในตัวคุณแบบนี้พิจิกนะก็อย่างที่บอกไปอะไรบ้างที่คุณต้องระวัง นะระวังว่าจะมีคนที่ แบบว่าทำทุกอย่างได้ก็จริงเพื่อเราแต่เขาก็จะโกหกได้ทุกอย่างนะเพื่อให้มีเราหรือว่าเพื่ออยากครอบครองเราเหมือนกันนะคะขอให้ขยายก้าวไม้เท้าหน่อยช่วงนี้จะมีงานเข้ามาเยอะแยะ อืมอาจจะมีคนคุยเข้ามาจากการทำงาน นะคะหรือว่าคนที่เข้ามาคุยคุยกับคุณน่ะส่วนใหญ่แล้วอ่ะจะต้องมีอะไรสักอย่างที่ทำร่วมกับเราอะค่ะแต่ว่าเดี๋ยวขอไพ่ก้าวไม้เท้าหน่อย แต่เหมือนคุณก็ยังไม่เปิดใจนะมันเหมือนว่าถ้าคุณจะเปิดใจจริงๆอะ ขอเป็นการเปิดใจครั้งสุดท้ายอะเพื่อเจอคนที่รักคุณจริงๆเข้ามา แต่กวางจะขอไพ่เก้าไม้เท้าให้กับพิจิกหน่อยค่ะเก้าไม้เท้ามาบอกอะไร เก้าไม้เท้ามาบอกอะไรคะ ให้พิจิก มีไพ่ <laughs> ราชินีดาบเข้ามา คุณมีกำแพงที่สูงมากๆ ไพ่มันบ่งบอกถึงความไม่พร้อมของคุณเลยอะสำหรับคนที่เข้ามาตอนนี้ไม่ถูกใจ คุยงานก็คุยงานจริงๆนะสำหรับพิจิก อาจจะมีความรู้สึกเกือบๆไปบ้างอะแต่คุณก็ตั้งตัวทันนะ หรือว่าคุณนั้นดึงความรู้สึกออกมานะอยู่กับตัวทันเสมออะค่ะโอเคนะ คือฝ่ายตรงข้ามมักจะมีอะไรพิรุธ ก็ได้ค่ะ ให้คุณนั้นน่ะไม่ปล่อยความรู้สึกไป อีกใบหนึ่งสี มีไพ่เดอะมูนเข้ามาเห็นไหม คุณจะรู้สึกได้เองจากความไม่ชัดเจนของคนคนนั้น อืม คุณน่ะจะมีคนเข้ามานะคะ แล้วก็ชอบคุณแบบรวดเร็วอะนะ แต่คุณไม่ใช่แบบนั้นนะคะ คุณใช้เวลาในการหาข้อมูลนะ แล้วคุณมักจะจับพิรุธได้ก่อนเสมอนะ บางครั้งก็เกือบรู้สึกเหมือนกันแหละนะ แต่เมื่อเราเข้าไปรู้อะไรบางอย่างในตัวเขาอะมันเหมือนคุณก็กลับมาเริ่มต้นกับตัวเองใหม่เนี่ย คุณถึงไม่กล้าค่ะ ที่จะเข้าไปรักใครตอนนี้นะ คุณจึงเซฟความรู้สึกของตัวเองไว้ อย่างหนักแน่นน่ะนะ ในตัวเองมีกำแพงอะค่ะ โอเคนะคะ มีไพ่หนึ่งไม้เท้าเข้ามา เนี่ย เก็บโอกาสของคุณเอาไว้ให้กับคนที่จะมารักคุณจริงๆ หนึ่งไม้เท้า คุณน่ะ เข้าหาได้นะ ไม่ได้ ไม่ได้แบบว่าเข้าหายากอะไร แต่ว่า คุณเองคุณก็ต้องเจอ ต้องการอะไรที่มันดีๆเหมือนกันน่ะ หนึ่งไม้เท้าตรงนี้มาบอกอะไรคะ มีไพ่ห้าดาบเข้ามา อืม ขออีกใบนึงสิ แล้วก็มีไพ่ The Magician เข้ามา ต่อไปนี้ชาวพิจิกคุณจะฉลาดเลือก จะฉลาดรัก เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าอดีตที่ผ่านมาของคุณน่ะนะ คุณเคยให้โอกาสใครไปสักคนน่ะ แล้วมันเหมือนกับว่า คุณนั้นเป็นผู้เสียสละนะ ในความสุขที่คุณมีก็ได้ค่ะทั้งหมด แล้วมันเหมือนกับว่าอดีตคุณอาจจะไม่ได้อะไรตอบแทนกลับมา เพราะห้าดาบมันขึ้นมานะมันเป็นปัญหานะที่ผ่านมาแล้ว แล้วก็ไม่อยากไป เข้าไปลงกับความรู้สึกนั้นแบบซ้ำๆ แล้วทีนี้ก็มีไพ่ The Magician เข้ามา เห็นไหม ฉะนั้นช่วงเนี้ยนะ คุณจึงได้ปล่อยความรู้สึก ของคุณนะ แค่เห็นอะไรบางอย่างนะด้วยตา แล้วคุณก็ยังจะไม่เชื่ออะไรของฝ่ายตรงข้ามที่ทำอะไรเพื่อคุณณเวลานี้นะคะ โอเคนะ ฉะนั้นถ้าคนคนนั้นนะคะ ยังไม่ได้เปิดเผยตัวตนนะคะ ให้คุณรู้จักมากพอนะ คุณก็จะไม่เชื่ออะไรนะ จากตัวของเขาที่คุณเห็นเพียงปุบปับ แต่ตัวคุณอะเวลาคุณจะให้ใครรู้จักด้านใดนะ คุณก็มักจะแสดงด้านนั้นให้เขาเห็นอย่างเดียว โอเคค่ะ ต่อไปซิ มีไพ่ The Wheel of Fortune มีไพ่ The Fool ชาวพิจิกนะคะ เอ่อ อาจจะได้โชคนะ มีโชคจากการเดินทางก็ได้นะ โชคอันนี้จะหมายถึงอะไร มาดูสิ มาดูไพ่ The Wheel กัน คุณจะได้โชคอะไรจากการเดินทางคะ The Wheel The Wheel The Wheel มีไพ่เก้าถ้วยเข้ามา คุณจะได้สังคม คุณจะได้เพื่อนใหม่ คุณจะได้ตัวเลือกเข้ามานะคะ มันเหมือนว่าเท่ากับว่าชาวพิจิกถ้าคุณได้ไปพัฒนาตัวเองให้มากขึ้น มันเหมือนว่ามันจะมีหลากหลายสังคมให้คุณได้เลือก แล้วมันจะมีเรื่องน่ายินดีเข้ามานะ อาจจะเป็นความสำเร็จของคุณ มันอาจจะไม่ได้ใช่ความรักก็ได้ค่ะ มันอาจจะเป็นการที่คุณประสบความสำเร็จด้านใดด้านหนึ่งด้วยพรสวรรค์ของตัวคุณเองอะ อืม ไม่แน่นะ คุณอาจจะเจอใครสักคนนะคะ นะในการเดินทางครั้งนี้ก็ได้ ขออีกใบสิ แล้วก็มีไพ่ The Hermit เข้ามา มีเรื่องของการเรียนรู้ การศึกษาเล่าเรียนก็ได้นะ บางคนนะคะจะได้เดินทางไป เรียนนะคะ เกี่ยวกับต่างประเทศหรือเปล่านะ The Hermit เข้ามา หรืออะไรก็ตามที่คุณเก็บเกี่ยวนะคะ ประสบการณ์ก็ได้ค่ะ ในเรื่องของการเรียนการศึกษาช่วงนี้ดีนะสำหรับพิจิกการงานก็ดีค่ะนะคุณอาจจะเอาประสบการณ์ที่คุณทำงานหรืออะไรก็แล้วแต่มาพัฒนา งานของคุณและช่วงเนี้ยดวงขึ้นนะ เกี่ยวกับเรื่องการงาน โอเคค่ะอ่ะมาดูการมีไพ่ The Emperor เข้ามา มันมีเรื่องหลาย ๆ อย่างที่ชาวพิจิกคุณนั้นต้องรับผิดชอบ คุณได้อะไรมาคุณพึ่งตัวเองทั้งนั้นเลยนะคะ อาจจะมีโชคลาภเข้ามาเกี่ยวข้องบ้าง แต่มันคล้าย ๆ กับว่าโชคลาภที่ผ่านเข้ามานั้นอ่ะ มันก็แสดงผลจากการกระทำของคุณด้วยนะ แต่ The Emperor เนี่ย ถ้าเป็นความสัมพันธ์ยังมาบอกถึงคุณมีเสน่ห์กับ ผู้หญิงแก่ผู้ชายแก่นะคนที่มีอายุเยอะมากๆกว่าคุณเนี่ยจะมาชอบคุณนะแต่เดี๋ยวขอไพ่ The Emperor ดูสิว่ามาบอกอะไร บางคนอาจจะมีชาวต่างชาติมาชอบนะคะ แต่คุณอาจจะยังลังเลเพราะคุณไม่แน่ใจว่า อืมเขานั้นมีตัวจริงอยู่แล้วหรือเปล่า หรือเขาเข้ามาเพื่อที่จะเป็นรักทางเลือกไหม ขอไพ่ The Emperor หน่อย มีไพ่ราชาถ้วยเข้ามาเห็นไหม พิจิก โอเคค่ะ ขออีกใบหนึ่ง มีไพ่อัศวินถ้วยเข้ามาต้องระวังดีๆนะ อืม ถ้าเป็นคนที่เป็นลักษณะพ่อม่ายแม่ม่ายอันเนี้ยก็ต้องระวังหนึ่งเรื่องของ เขาอาจจะมีอะไรบางอย่างที่ปกปิดคุณไว้เป็นไปได้นะคะ ที่ไม่ได้พูดในเรื่องของความจริงเพื่อที่จะให้คุณนั้นอยู่ในความสัมพันธ์ มันเหมือนคนคนนี้ชอบคุณอยากจริงจังด้วยนะ แต่เรื่องส่วนตัวของเขาบางเรื่องอะค่ะเขาอาจจะยังไม่เคลียร์แล้วก็ยังไม่ชัดเจน แต่ถ้าถามว่าตอนนี้เขารู้สึกยังไง มันคล้ายๆกับว่า เขาอยากเริ่มต้นกับคุณนะคะ แต่มันก็ติดปัญหา มันก็มีปัญหา บางทีนะคะ ถ้าเจอแบบเนี้ยตัวคุณเองอะก็ต้องเฝ้าระวังนะคะ แล้วก็ดูรอบคอบก่อนนะสำหรับพิจิกนะโอเคนะคะ มันเหมือนเขาชอบแหละ เขาชอบแหละ แต่มันเหมือนคนคนนี้อาจจะมาชอบนะ แล้วผ่านการมีครอบครัวมาแล้วอะดูสิเขาดูดีมากเลยอะดูเหมือนคนเจ้าชู้ด้วยอะนะ อืม แต่ช่วงช่วงนี้คุณอาจจะมีเสน่ห์กับเขามากนะ เพราะว่าอัศวินถ้วยเข้ามานะ แต่ว่ามันก็เป็นความสัมพันธ์เอ่อความสัมพันธ์ที่ยังไม่สามารถ ฟันธงได้อะนะว่าเขาจะเอายังไงถ้าสมมติคุณเจอกรณีแบบพ่อม่ายแม่ม่ายเข้ามานะโอเคนะคะเอามาดู The Sun กัน คุณจะมีคู่เข้ามาไหม The Sun มีไพ่เจ็ดไม้เท้าเข้ามา อืม อีกใบสิมีไพ่ The Lover เข้ามา มีเรื่องราวของความรักเข้ามา เนี่ยมันเหมือนมีคนเข้ามาชอบหลายคนอยู่นะ เจ็ดไม้เท้าอ่ะ นะคะเหมือนเขาพยายามที่จะทำเอาชนะใจคุณ แต่ The Lover เข้ามาจะมาพูดแบบว่าเป็นเรื่องความรักเลยมันก็ไม่ใช่นะ ใครเห็นไพ่ The Lover นี้ยังหมายถึงรักสองสามคนได้นะ ฉะนั้นเนี่ยมันคือสิ่งที่คุณต้องระวังให้มากๆอะค่ะ โอเคนะคะ เสน่ห์ของเรานะ มันก็ดึงพลังงานนะให้คนหลาย ๆ ทางเข้ามา ฉะนั้นสิ่งที่คุณต้องทำก็คือต้องเลือกและดูให้ดีๆ นะ โอเคค่ะ มาดูไพ่ The Chariot กัน พิจิกบางคนกำลังดิวกับต่างชาติอยู่ The Chariot มาบอกอะไร Chariot มาบอกอะไรคะ มีไพ่เก้าเหรียญเข้ามา โอเคค่ะ ขออีกใบสิ แล้วก็มีไพ่อัศวินเหรียญเข้ามา แต่ถามว่าถ้าคุณดิวนะกับชาวต่างชาติอยู่ช่วงนี้หรือว่าคนที่เดินทางจากระยะไกลอะนะ คุณมีโอกาสได้เลือกนะ เพราะว่าเก้าเหรียญมาบอกว่าตัวเลือกที่คุณมี อืม The Chariot เข้ามา อย่างที่บอกคุณอาจจะเจอเขาจากการเดินทางหรือจากการที่คุณเข้าสังคม แต่คนเนี้ยจะเข้ามานะคะ หาคุณแบบด้วยความจริงใจอะ อืม จะไม่เข้ามานะคะ หรือแสดงอาการใด ๆ นะ ที่ทำให้คุณรู้สึกว่ามันไวไปอะ อืม คนคนนี้จะเข้ามาแบบมั่นคงอะค่ะ จะเข้ามาแบบช้าๆนะ ไม่ได้เข้ามาแบบปุบปับนะ และอยากต้องการอะไรตอนนั้นเลยนะ เขาจะเข้ามาแบบมิตรภาพ นะ เข้ามาแบบว่าไม่ได้สื่อสารนะ ไปในทางอารมณ์ความต้องการของเขาอย่างเดียวอะแต่เขาสื่อสารกับคุณด้วยมิตรภาพก่อนนะ และความสัมพันธ์นั้นมันจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วมั่นคงมากๆ แต่คุณต้องเลือกให้ดีๆ และดูดีๆนะคะ ในตัวเลือกที่คุณมีนั่นแหละ ก็จะมีทั้งคนเข้ามานะคะ หวังดีแล้วก็ เอ่อ ไม่ประสงค์ดีกับคุณ โอเค มันอยู่ที่ หลายๆอย่างสถานการณ์ตัวเราความรู้สึกเราด้วยเนาะ ว่าเราจะเอาความรู้สึกของเราที่เรามีให้กับใครนะคะ อ่ะ มาดูกัน คนที่จะเข้ามา หาคุณไพ่มาเตือนอีกแล้วนะสำหรับคนที่จะเข้ามาเพราะว่ามันมีไพ่ The High Priestess เข้ามา อืม High Priestess เข้ามาไม่พอมีสิบถ้วยเข้ามาด้วย เนี่ยไพ่บอกว่าระวัง ระวัง ระวังคนที่เข้ามานะคะ แล้วก็มีความลับต่อคุณ ไพ่บอกว่าอย่าปล่อยความรู้สึกของตัวเองให้กับใครนะ แบบที่เรานั้นยังไม่ได้รู้ตัวตนของเขาที่แท้จริงอะสิบถ้วยเข้ามา The Hierophant เข้ามานะคะ ระวังว่าจะมีคนคนนึงนะคะ พยายามดึงเราให้เราเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์แบบรักซ้อนน่ะ อืม มันเป็นไพ่พระเข้ามานะคะ มีไพ่สี่เหรียญเข้ามานะ เอ่อ แต่ว่าพิจิกคุณมักจะรู้ความจริงก่อน หรือคุณอาจจะรู้อะไรก่อนนะคะ แล้วก็อาจจะถอยนะจากใครบางคนออกมาได้ทันเวลาก็ได้ จริงๆมันจะมีอีกคนหลายคนให้คุณเลือกเลย แต่มันอยู่ที่ว่าคุณจะมีความรู้สึกให้ที่ใครนี่แหละ จะเป็น การที่คุณปล่อยความรู้สึกให้กับคนที่พยายามจะดึงคุณน่ะเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นรักสองสามคนไหมอืมแล้วก็มีไพ่แปดดาบเข้ามาด้วย เห็นไหมไพ่จะมาบอกเป็นการเตือนให้เฝ้าระวังตัวเองให้ดูใจตัวเองนะคะดูใจตัวเองไม่พอนะต้องดูฝ่ายตรงข้ามด้วยนะคะว่าเขาทำอะไรที่ชัดเจนกับเราหรือยัง อืมขอไพ่ขยายเป็นไพ่ แปดดาบหน่อยสิอ่ะมาดูกันว่าแปดดาบมาบอกอะไร มันเหมือนว่าคนที่เข้ามาจะมีอะไรบางอย่างที่ปกปิดกับคุณอยู่อะเพราะแปดดาบมันเข้ามาเนาะ มันเหมือนเขาซ่อนอะไรไว้อยู่อะ แปดดาบมาบอกอะไรคะ เกี่ยวกับเขาเนี่ย เนี่ยสิบเหรียญเข้ามาเนี่ย คุณไม่แน่ใจว่าคนคนนี้เขามีตัวจริงแล้วหรือเปล่านะหรือว่าเขากำลังปกปิดอะไรนะคะในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ไม่ได้บอกกล่าวคุณนะสิบเหรียญก็เข้ามาเห็นไหมเนี่ย ขอใบหนึ่งได้ไหม เนี่ยมีไพ่ The Death เข้ามา อืม ถ้าคุณเจอในลักษณะคนที่เป็นพ่อไม้แม่ไม้นะพิจิกนะ มันคล้ายๆกับว่าเขาอาจจะจบจากความสัมพันธ์นั้นจริงนะแต่ว่าความสัมพันธ์นะคะมันอาจจะยังมีอะไรบางอย่างที่เกี่ยวดองกันอยู่นะ อืมอาจจะจบจาก เอ่อความสัมพันธ์ที่เป็นความรักแต่การเกี่ยวดองนะคะความสัมพันธ์ในเรื่องของหน้าที่รับผิดชอบนะคะก็ยังทำต่อไป นะมันก็เนี่ยแหละมันก็พูดยากอีกแหละพิจิกฉะนั้นน่ะมันก็อยู่ที่ตัวคุณจะมองด้วยนะโอเคนะคะมันเป็นความรู้สึกที่บังคับกันไม่ได้นะแต่ก็ต้องมองตามความเป็นจริงนะสำหรับคนโสดนะคะก็ต้องระวังไว้ให้ดีอาจจะมีคนแบบนี้เข้ามานะคะแล้วก็พยายามดึงทำให้เราเข้าไปรู้สึก โอเคนะขอไพ่ขยาย เป็นไพ่ สี่เหรียญอ่ะมาดูสี่เหรียญของเขากันว่าสี่เหรียญใบนี้มาบอกอะไร สี่เหรียญค่ะ มีไพ่หกถ้วยเข้ามา โอเคค่ะ แล้วก็มีไพ่ราชินีถ้วยเข้ามา คนคนนี้นะคะอาจจะอยากเริ่มต้นกับคุณ นะหรืออยากเข้ามานะคะสร้างบรรยากาศหรือสร้างอะไรก็แล้วแต่ทำให้คุณนั้นนะรู้สึกรักเขาแต่หกถ้วยมันเข้ามาด้วยนะอาจจะมีทั้งความสัมพันธ์เก่าที่ยังอยู่นะคะหรือว่าคุณนั้นอาจจะเป็นความสัมพันธ์ใหม่ไหมคือเก่าใหม่อะค่ะมันอยู่มันมีอยู่ในความสัมพันธ์ของคนคนนี้อยู่นะ โอเคนะคะสำหรับพิจิกก็ดูดีๆเลือกดีๆแล้วก็ระวังตัวเองให้มากๆนะช่วงนี้มันไม่ได้แปลว่าไพ่ออกมามันจะไม่ดีมันดีค่ะนะแต่เพียงแค่มันก็ไม่ต้องมีอะไรบางอย่างที่เราต้องระมัดระวังนะอย่างเช่นความรู้สึกของตัวเองอย่างเงี้ยก็อย่าปล่อยใจนะคะปล่อยให้ความรู้สึกมันไหลไปตามอารมณ์นะพิจิกโอเคค่ะขอไพ่ แนวทาง หรือไพ่สรุปห้าใบให้กับคุณมีไพ่สิบไม้เท้าเข้ามาช่วงนี้อะไรที่เป็นเป้าหมายของเราอะหรืออะไรก็ตามที่ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นน่ะไปมุ่งหน้าสิ่งนั้นนะในเรื่องของงานก็ได้ค่ะเพราะว่าสิบไม้เท้าเข้ามาเนาะ ช่วงนี้จะเหนื่อยในเรื่องของการทำงานนะมีไพ่ The Hanged Man เข้ามาช่วงนี้มีความคิด มันเหมือนคุณอยากจะตัดอะไรบางอย่างออกไปก็ได้อะนะจากสิ่งที่คุณแบกแบกอยู่แล้วมันหนักๆอะนะเพื่อที่คุณนั้นน่ะจะได้มีแรงผลักดันนะคะให้ตัวเองนั้น move on ไปข้างหน้าได้ไวกว่านี้ Hanged Man มันมาเนี่ยแสดงว่าตอนนี้พิจิกคุณอาจจะมีปัญหาอะไรบางอย่างที่เข้ามานะโอเคค่ะ ขออีกสามใบ มีไพ่สามไม้เท้าเข้ามา ช่วงนี้คิดมากนะ หรือคุณกำลังรอคอยอะไรบางอย่างอยู่ บางคนรอการเดินทางนะคะ รอการเดินทางในเรื่องงาน กวางมองว่าส่วนใหญ่เครียดในเรื่องของงานมากกว่ามั้งนะ คือแบบว่าหาไอเดียหาวิธีคิดนะ เพื่อที่จะทำให้ผลงานหรือการงานของคุณนั้นออกมาได้ดีขึ้นนะ สามไม้เท้าเข้ามา มันเป็นเรื่องของอนาคตนะคะ หรือว่ามันเป็นเรื่องของการที่คุณนั้นมองอนาคต สองใบค่ะ มีไพ่สามถ้วยเข้ามา ลำบากตอนนี้สบายในอนาคตข้างหน้านะ สามถ้วยนะคะ มาบอกถึงการประสบความสำเร็จ เมื่อหน้าที่การงานของคุณมีความสำเร็จดีแล้วนะ เรื่องความรักนะคะ ของคุณก็มีโอกาสที่จะตามมานะ โอเคค่ะ มันเหมือนว่าเรื่องความรักของคุณมันยังมีเวลาให้คุณเลือกอีกเยอะ อีกใบหนึ่ง โอ้ย ขออีกใบหนึ่งค่ะ พิจิก มีไพ่ The Empress เข้ามา คุณดูสิ มันเป็นความสมบูรณ์แบบอะค่ะ นะ ในชีวิตของคุณ อนาคตนะ บางคนนะมีดวงได้สุขสบายนะ บางคนอาจจะได้คู่อุปถัมภ์ที่ดีด้วยนะ เข้ามาเติมเต็มในชีวิตคุณ หรืออาจจะเป็นตัวคุณเองนั่นแหละนะ ที่คุณหาทุกอย่างได้ด้วยตัวเองเนี่ย มันเป็นไพ่ The Empress อะ มันมาบ่งบอกถึงคนที่เก่งอะค่ะ และทำทุกอย่างได้ด้วยตัวเอง โอเคนะ สำหรับพิจิก ขอบคุณมากๆนะ ที่ติดตามนะ ทุกๆคนเลยนะ เดี๋ยวไว้โอกาสหน้านะคะ เจอกันใหม่สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ